ในวันที่โลกร้ายๆเรารับมือกับมันอย่างไร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Story ฮีลใจ เพราะเรื่องราวดีๆช่วยฮีลใจเราได้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ที่แค่เห็นชื่อก็อยากจะนำมาฝากกับทุกคนมากๆเลยค่ะ เป็นหนังสือที่เปี่ยมไปด้วยพลังและกำลังใจ ที่มีชื่อว่า Kind Words for Unkind Days จงใจดีเข้าไว้ในวันที่โลกใจร้ายกับเรานะคะ ผู้เขียนคือเจนฮาร์ดี้นะคะ เขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่คู่มือทั่วไป แต่เป็นเหมือนเพื่อนที่คอยประคับประคองเราในยามที่ชีวิตมีเรื่องแย่ๆถาโถมเข้ามา ผู้เขียนนะคะได้ร้อยเรียงประสบการณ์ทั้งส่วนตัวแล้วก็ข้อคิดที่ลึกซึ้ง เพื่อเป็นแสงนำทางให้เราสามารถก้าวผ่านความท้าทายทางอารมณ์ในชีวิตได้อย่างเข้มแข็ง สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผู้เขียนพยายามจะสื่อนะคะก็คือการโอบกอด การเห็นอกเห็นใจตัวเอง แล้วก็การสร้างความยืดหยุ่นให้กับจิตใจของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะให้เกิดความแข็งแกร่ง พอที่จะรับมือกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาได้ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฟัง สิบ บทเรียนและข้อคิดสำคัญจากหนังสือเล่มนี้กันค่ะ โอบกอดตัวเองด้วยความอ่อนโยน เราจะได้เรียนรู้ว่าความเห็นอกเห็นใจตนเองนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญอย่างยิ่ง ในการที่จะพาเราก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก การปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความเมตตา และความเข้าใจเหมือนที่เราเคยปลอบเพื่อนเวลาเห็นเพื่อนเป็นทุกข์หรือไม่สบายใจ ผู้เขียนอยากให้เราได้ทำสิ่งนั้นกับตัวเองบ้างนะคะ การทำสิ่งนี้กับตัวเองจะช่วยให้เรารับมือกับความท้าทายต่างๆ และช่วงเวลาที่ยากลำบากได้อย่างง่ายดายขึ้นนะคะ ลองเปลี่ยนมาบอกตัวเองบ้างว่า ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่ ลองดูนะคะ การยอมรับความรู้สึกของตัวของเราเองนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ พยายามจะบอกเราว่าการรับรู้แล้วก็ยอมรับอารมณ์ของเราเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ การที่เรารู้สึกว่าเรากำลังรู้สึกอย่างไรอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์เศร้า อารมณ์โกรธ กำลังหงุดหงิด หรืออารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น จะช่วยให้เราประมวลผลประสบการณ์ของเราได้อย่างสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรากำลังรู้สึกโกรธหรือไม่พอใจเพื่อนนะคะ แทนที่เราจะเก็บกดความโกรธเอาไว้ เราต้องยอมรับก่อนว่าเราโกรธ การยอมรับว่าเราโกรธไม่ใช่เรื่องที่ผิดแปลกอะไรนะคะ แต่มันจะทำให้เรามีความสามารถหรือวิธีในการจัดการกับความโกรธนั้นได้อย่างเหมาะสม เช่น เราอาจจะยอมรับว่าเราโกรธแล้วบอกเพื่อนว่าเรากำลังรู้สึกอย่างไร จากนั้นเราอาจจะเดินไปสงบสติอารมณ์ หรือหาพื้นที่ที่ทำให้เราอยู่กับตัวเองสักพัก เมื่ออารมณ์สงบลง เราค่อยหาวิธีพูดคุยกับเพื่อนอย่างใจเย็นในภายหลัง วิธีนี้ก็จะช่วยให้ความรู้สึกของเรานั้นถูกปลดปล่อยออกมาได้อย่างถูกที่ถูกเวลาและไม่ทำร้ายใครโดยเฉพาะทำร้ายตัวเองค่ะ บทเรียนที่สาม ฝึกฝนความเมตตานะคะ หนังสือเล่มนี้เน้นย้ำว่าความเมตตาเป็นเครื่องมืออันทรงพลังสำหรับการเยียวยา การกระทำเล็กๆน้อยๆที่แสดงความเมตตาทั้งต่อตนเองและต่อคนอื่น สามารถสร้างผลกระทบในเชิงบวกและเชื่อมโยงกับผู้อื่นได้ เช่น หากเรากำลังรู้สึกแย่กับตัวเองแทนที่เราจะจมปลักกับความรู้สึกนั้น หรือว่าแสดงปฏิกิริยาไม่ดีกับผู้อื่นออกไป ลองพูดขอบคุณพนักงานที่ให้บริการที่เราไปรับการบริการ หรือยิ้มแย้มอย่างจริงใจ การกระทำเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะคะ ไม่เพียงแต่จะทำให้คนอื่นมีความสุข แต่ยังเป็นการส่งพลังบวกกลับมาที่ตัวเราเองด้วย ซึ่งเมื่อเราทำเช่นนี้ออกไปนะคะ สิ่งที่เราทำเล็กๆน้อยๆนี่แหละ ก็จะทำให้เรารู้สึกดีกลับมาอย่างไม่น่าเชื่อ มันเหมือนเป็นการช่วยเบี่ยงเบนหรือดึงความรู้สึกของเราไม่ให้จมกับอารมณ์หรือสถานการณ์ที่แย่ๆมากจนเกินไป บางทีคำขอบคุณเล็กๆน้อยๆหรือรอยยิ้มจากเรา ก็อาจจะช่วยให้โลกของใครบางคนที่กำลังหม่นๆสดใสขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นจงมีเมตตาไม่ว่าจะทั้งต่อตัวเองและคนรอบข้างค่ะ บทเรียนต่อไปนะคะ ปรับเปลี่ยนมุมมอง เราจะพบว่าการปรับเปลี่ยนมุมมองจะช่วยให้เราสร้างการเปลี่ยนแปลงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างอัศจรรย์นะคะ เช่น หากเรากำลังประสบกับวันแย่ๆ หรือสถานการณ์ที่ท้าทายมากๆ การปรับเปลี่ยนความคิดเชิงลบและมุ่งไปในสิ่งที่ดี จะช่วยให้เรามีทัศนคติที่เปี่ยมไปด้วยความหวังมากขึ้น เช่น หากเรากำลังตกอยู่ในภาวะเศรษฐกิจที่ยากลำบาก แทนที่เราจะมองว่าทำไมฉันโชคร้ายจังเลย แต่ ให้เราลองคิดกลับกันอีกด้านว่า นี่อาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้เรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตอย่างประหยัด หรืออาจจะช่วยให้เราค้นพบช่องทางใหม่ๆในการหารายได้ การเปลี่ยนมุมมองนี้นะคะ จะช่วยให้เรามีกำลังใจที่ดีในการมองสิ่งต่างๆรอบตัวในเชิงบวก หรือสามารถมองเห็นทางออก แทนที่จะจมอยู่แต่กับปัญหา บทเรียนต่อไปคือการสร้างความยืดหยุ่น หนังสือเล่มนี้นะคะ ชี้ให้เห็นว่าความยืดหยุ่นถูกสร้างขึ้นจากการเผชิญหน้ากับความยาก ทุกความท้าทายที่คุณพบเจอสามารถเสริมสร้างความสามารถในการรับมือกับความยากลำบากในอนาคต เปลี่ยนความยากลำบากให้เป็นโอกาสในการเติบโตได้ ความสำคัญของชุมชนหรือเพื่อนฝูงนะคะ เราจะได้เรียนรู้ว่าการมีชุมชนที่ดีสามารถสนับสนุนเราได้นั้นมีความสำคัญมากต่อการใช้ชีวิต การอยู่ร่วมกับผู้คนที่มีทัศนคติเชิงบวก และสามารถเข้าใจผู้อื่นและมอบกำลังใจให้เราได้ สามารถช่วยเตือนสติให้ความคิด แล้วก็ยกระดับจิตใจของเราได้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้นเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เคยมีครั้งหนึ่งนะคะที่เราเองกำลังเผชิญกับปัญหาบางอย่างในชีวิต ตอนนั้นเรารู้สึกว่าชีวิต ช่างมืดมน มองไปทางไหนก็ไม่เจอทางออก เราก็ได้แต่คิดวนอยู่ที่เดิมซ้ำๆ ไม่อยากออกไปเจอผู้คนเลยค่ะตอนนั้น แต่วันหนึ่งเราตัดสินใจทักทายไปหาเพื่อนที่ไม่ได้คุยกันนานมาก ทั้งทางข้อความ แล้วก็ทางโทรศัพท์นะคะ เรากลับพบว่ามันน่าอัศจรรย์มากเลยค่ะ เพราะว่า ในบทสนทนาที่เราได้รับกลับมานั้น เหมือนเราได้เปิดประสบการณ์ใหม่อีกครั้ง เหมือนเราได้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนเรื่องราวชีวิตของกันและกันกับเพื่อน ได้แบ่งปันทั้งทุกข์สุข ได้แบ่งปันมุมมองความคิด ทั้งในเชิงปัญหาที่พบ แล้วก็ความสำเร็จที่เขาเจอ ได้มีคนมานั่งรับฟังเรา บางครั้งก็ได้ไอเดียใหม่ๆ หรือต่อยอดไปสู่โอกาสใหม่ๆให้กับตัวเราได้ฉะนั้นการมีกลุ่มเพื่อนที่เข้าใจและพร้อมสนับสนุน ทำให้เราไม่รู้สึกโดดเดี่ยวและมีแรงใจที่จะฟันฝ่าช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้นไปได้ค่ะ เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะคะ อย่างน้อยเรายังมีพ่อแม่ มีครอบครัว พี่น้อง เพื่อนฝูง วันไหนที่เรารู้สึกไม่สบายใจหรือใจมืดมน ลองคิดถึงพวกเขากันเถอะค่ะ พวกเขาจะช่วยให้เรามีวันดีๆได้ การสร้างชุดเครื่องมือส่วนตัว หนังสือเล่มนี้นะคะ สนับสนุนให้เราลองพัฒนาชุดเครื่องมือส่วนตัวสำหรับเป็นกลยุทธ์ในการรับมือวันแย่ๆนะคะ เช่น การเขียนบันทึก การทำสมาธิ การสวดมนต์ หรือการมีส่วนร่วมในกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆ การมีเครื่องมือเหล่านี้นะคะ จะทำให้เราสามารถช่วยให้เราก้าวข้ามผ่านวันอันโหดร้ายได้ ยกตัวอย่างนะคะ ชุดเครื่องมือคลายเครียดของเราที่เราค้นพบก็คือ การทำงานดอกไม้แห้งในชื่อ now and forever dot flowers ใน ไอ จี นะคะ มันเป็นการทำดอกไม้แห้งหรือ press and preserve flower in frame ซึ่งเราได้ค้นพบระหว่างที่เราเกิดความไม่สบายใจ แล้วเราต้องการหาเครื่องมืออะไรสักอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่กับมันได้ โดยที่ใจไม่ฟุ้งซ่านมากเกินไป ตอนนั้นเราทำ พอทำเสร็จแล้ว มันมีความสุขมากที่เราได้ทำมันเสร็จแล้วมันสวย เราก็เลยโพสต์ลงโซเชียลมีเดียกลายเป็นงานอดิเรก แล้วก็มีลูกค้าเข้ามานะคะ หลังจากนั้นเราก็ได้ไปออกบูธ แล้วก็จัดเวิร์กช็อปฮีลใจเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำให้หลายคนบอกว่าช่วยให้เขาใจสงบลงได้ เหมือนเราได้โฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้อยู่กับปัจจุบันขณะอย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะกำลังคิดว่าอยากจะพัฒนาเป็นชุด ดี ไอ วาย Kit หรือ Flower in Frame ในรูปแบบ ดี ไอ วาย Kit ที่ให้คุณสามารถสั่งไปทำที่บ้านได้ทุกเมื่อ เหมือนเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราช่วยให้จิตใจที่ว้าวุ่นได้สงบลง บทเรียนต่อไปคือการอนุญาตให้ตัวเองได้พักผ่อน หนังสือเล่มนี้สอนว่าการให้เวลากับตัวเองเพื่อพักผ่อนและดูแลตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ การจัดลำดับความสำคัญของความเป็นอยู่ที่ดีจะช่วยให้เราได้ชาร์จพลัง และรับมือกับความท้าทายในชีวิตได้ดียิ่งขึ้น เช่นการงีบหลับสั้นๆ หรือการไปนวด การให้เวลากับตัวเองได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ จะทำให้เรามีพลังงานมากขึ้น และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม มันเหมือนเป็นการให้เราได้หยุดพักเพื่อชาร์จพลังงาน แล้วเราก็จะกลับมามีพลังงานใหม่ที่ดียิ่งขึ้นค่ะ เฉลิมฉลองชัยชนะเล็กๆ เราจะพบว่าการรับรู้และเฉลิมฉลองชัยชนะเล็กๆน้อยๆ ก็สามารถช่วยเพิ่มขวัญกำลังใจให้เราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เราสามารถทำได้เล็กๆน้อยๆ เช่น วันนี้เราอ่านหนังสือไปได้ หนึ่งถึงสอง หน้า หรือวันนี้เราออกกำลังกายประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที แม้จะไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่ยาวนาน หรือเป็นชั่วโมงเหมือนกับคนอื่น แต่เราก็จะรู้สึกภูมิใจที่เราได้ทำ ฉะนั้นต้องกล่าวขอบคุณและกล่าวชมตัวเองค่ะ ซึ่งก็ถือเป็นการ celebrate หรือฉลองให้กับชัยชนะเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถก้าวข้ามผ่านความขี้เกียจของเราไปได้นั่นเองค่ะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันเหมือนเป็นกำลังใจหรือช่วยเติมกำลังใจเล็กๆให้เราได้ในวันที่โลกใจร้ายกับเรา และข้อสุดท้ายนะคะ การโอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบ สุดท้ายแล้วหนังสือเล่มนี้พยายามจะบอกให้เรามองว่าความไม่สมบูรณ์แบบเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ค่ะ การยอมรับว่าเราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ จะช่วยให้เราได้ใช้ชีวิตได้อย่างแท้จริงและง่ายดายยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะคะ ต้องอย่าปล่อยให้เสียงหรือคำพูดแย่ๆของคนอื่น มาทำให้วันดีๆของเราพังทลายลงได้ เพราะโลกนี้ไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ อย่าทำให้วันดีๆของเรา กลายเป็นวันร้ายๆ เพียงเพราะใจเราเองค่ะ สิ่งที่คุณฮาร์ดี้หรือผู้เขียนต้องการสื่อสาร ก็คือการที่เราจะสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายหรือวันร้ายๆในชีวิตได้อย่างสง่างาม และเปี่ยมไปด้วยความหวังนั้น เราต้องเริ่มต้นจากการโอบกอด ความเห็นอกเห็นใจตัวเอง สร้างความยืดหยุ่นให้เกิดขึ้นในจิตใจให้ได้ และฝึกฝนความมีเมตตาทั้งต่อตัวเองและต่อคนรอบข้างนั่นเองค่ะ เมื่อเราได้นำข้อคิดเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน เราจะมีความเข้าใจตัวเองลึกซึ้งขึ้น และมีเครื่องมือที่จำเป็นที่จะใช้รับมือกับวันที่โหดร้ายได้อย่างแท้จริง ฟังเนื้อหาตอนนี้แล้วเป็นอย่างไรกันบ้างคะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เรื่องราวหนักๆที่เพื่อนๆหลายๆคนกำลังเผชิญอยู่ เบาบางลงไปได้นะคะ หากชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆที่ฟังแล้วฮีลใจค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ